FC เลยใช่ไหม
อ้าวก็แง่แล้วพี่ต้นเกิดก่อนเขา
อ้าวพลาดแล้ว
ร้องได้เลยตอนนั้นพี่ต้นน่าจะยืนเต้นอยู่หน้าทีวีอ่ะตอนนั้นน่ะ
เมื่อก่อนนี้ ไม่พี่หนุ่ยก็หนุ่มดอยเต่า
ครับ
เขย่ามือขวากันแบบนี้
เดี๋ยวจากหนุ่มดอยเต่าพาไปกินข้าวแกงกันบ้างดีกว่าครั้งนี้ต้องชวนพี่ต้นไปเหมือนกัน
ชอบกิน
อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ไปร้านนี้ก่อนลองดูก่อนเพราะว่าแม่ค้าเขาร่อนเก่งมากเลยค่ะ
ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแค่ได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตกมาแต่งพวกเยื้องกายอย่าชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวเอาพัทยา
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าตามสืบนครบาลหน่อยช่วงนี้ผลงานเขากำลัง top form อยู่พอดีแต่ว่ามีงานหินงานหนึ่งคือตามล่าบอลปากแหว่งคนนี้นะครับคุณผู้ชมที่บุกไปชิงเงินต่อหน้าธนาคารกลางกรุงเลย 3.3 ล้านบาทแล้วพอตรวจสอบดูโอ้โหประวัติโชคโชนเลยครับ
กันนะครับบอลปากแหว่งนี้เคยถูกผมจับเมื่อพฤศจิกายน 2551 สมัยนั้นผมเป็นสารวัตร 1กองปราบปราม
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิมเริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100แคลคิม love เลยเนสวีต้า
ยกขบวนสินค้าซื้อ1แถม1ที่บิ๊กซี ภูเขาทองซอสหอยนางรมซื้อ1แถม1ปลาแผ่นกาเซียตอรี่ทอดซื้อ1แถม1ซันซิลเนเชอรัลแชมพูครีมนวดซื้อ1แถม1และสินค้า1แถม1อีกมากมายถึง10 กรกฎาคมนี้ที่บิ๊กซี
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม
ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
เพราะโลกใบเล็กนี้คือแรงบันดาลใจของคนที่นี่ พวกเขาถึงตั้งใจดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเนสกาแฟเรดคัพที่หอมกลุ่น และออกไปทำสิ่งดีๆในทุกวัน
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน 7 วัน 100%รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัดมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ขวดเนี้ย 18 บวก
สูตรใหม่ สกอตรังนกแท้ Royal Gold Lavender Plus รวมกรดอะมิโน 18 ชนิด และทริปโตเฟน เติมประโยชน์ plus ความสดชื่น
ใหม่สกอตลาเวนเดอร์พลัส
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
6 ชิ้นคุ้มนะ6 ชิ้นคุ้มนะ6 ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง 10 ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น 10 เท่า ใหม่ Dove
สูตรใหม่ Super Espresso 3 in 1 เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
เพราะแอฟใส่ใจตัวเอง แอฟเลือกแบรนด์รังนกแท้ ที่มีนานะและซิงค์สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ใส่ใจตัวเองทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ผลผลิตจะไปได้สุดต้องเริ่มที่ วัด วัดไหน วัดธาตุอาหารในใบสินะชัย และใช้ปุ๋ยตามงกุฎ
ปาล์มทลายใหญ่ น้ำหนักดี ยางกรีดง่าย น้ำยางเยอะ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
6:42 นาทีกลับมาช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์อุกอาจของกลุ่มวัยรุ่นมากันเป็น 10-20 คนเลยกลางเมืองเพชรบูรณ์หน่อยนะครับคุณผู้ชมบุกไปจะไปทำร้ายคู่อริถึงหน้าบ้านเช่าเขาไม่ได้เจอกันกลางทางไม่ได้ทำร้ายกลางชุมชนครั้งนี้บุกไปถึงหน้าบ้านเลยแล้วพอไปเรียกไอ้เจ้าคู่อริเนี่ยให้ออกมาเจอกันหน่อยปรากฏไม่ออกมาทั้งหมดก็เลยรวมตัวกันทำลายข้าวของทุบรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ครับ โอ้โห มากันเป็น10-20 คนแบบนี้คุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเป็น10 คันเลยนะครับแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพ
อลวนกันบ้างที่ก่อนหน้านี้ตาอ้ายหวยเขาหายไปลอตเตอรี่ค่ะที่ถูกรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่1 หายออกไปจากบ้านล่าสุดเมื่อวานนี้เรารายงานกันไปแล้วว่าป้าเลยซึ่งเป็นอสม.ที่มาดูแลตาอ้ายรับสารภาพว่าเอาลอตเตอรี่ใบนั้นไปจริงแล้วก็ฝากมาคืนเรียบร้อยแล้วล่าสุดตาเลยตาอ้ายพูดผิดพูดถูกยิ้มออกนะคะดีใจเดี๋ยวจะได้ลอตเตอรี่คืนแล้วค่ะ
ครับ
คืนรับฝันดีกะครับ ฝันดีครับ ฝันดีเนาะบ่ฝันถึงหวยแล้วครับ
ที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าอุกอาจจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยวงจรปิดบันทึกใบหน้าได้ชัดเจนด้วยครับ
ฮะดื้อๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้อันนี้หนักกว่าครับคือเอาอาวุธมาขู่ชิงไปดื้อๆเนี่ย3 ล้านกว่าผ่านมาเกือบๆจะสัปดาห์แล้วยังตามตัวไม่ได้นะครับแต่ผู้การจ๋อบอกว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วบอกเอาไว้เลยว่างานนี้ต้องเปิดปฏิบัติการไล่ล่าไอ้บอลปากแหว่งให้ได้ครับ
ครับ